อาคารเรียนที่ทันสมัยภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นผลดีส่วนหนึ่งของการออกนอกระบบ เพราะทางมหาวิทยาลัยสามารถบริหารจัดการงบประมาณต่างๆได้เอง และหารายได้ได้เองด้วย ขณะเดียวกันก็มีความคล่องตัวในการบริหารงานด้วย
ซึ่งรองอธิการบดี
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ความคิดเห็นว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในการออกนอกระบบ คือการบริหารจัดการให้มีความพร้อม โดยเฉพาะสภามหาวิทยาลัย ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของมหาวิทยาลัย
ทางสภามหาวิทยาลัยก็จะต้องเตรียมออฟฟิศขึ้นมาใหม่เลย ในการที่จะรับสิ่งเหล่านั้นนะเพราะว่าเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะต้องไปอยู่จบตรงนั้นก่อนที่จะขึ้นถึงสภามหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีทีมทางด้านเลขาสำหรับทุกชุด ทีมอะไรเยอะแยะเลยค่ะซึ่งซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเผื่อไม่ทราบนะคะ มหาวิทยาลัยไม่ทราบ ประเด็นหรือปัญหาในการทำงานเนี่ยก็การออกนอกระบบก็เรียกว่าไม่มีความพร้อม
การออกนอกระบบทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยืนยันว่านิสิตไม่ได้จ่ายค่าเทอมเพิ่มขึ้น หากมีการปรับค่าเทอมอาจจะทำให้นิสิตเข้าเรียนน้อยลง เนื่องจากการแข่งขันของมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งสูงขึ้น ทุกคนสามารถเลือกที่เรียนได้
มันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการ นะคะแล้วก็แล้วก็เรื่องเรื่องเอ่อเกี่ยวกับรายได้อะไรอย่างเงี้ย มหาวิทยาลัยที่ การตัดสินเนี่ยอย่างที่เรียนอ่ะมันก็อยู่ที่สภามหาวิทยาลัยแล้วอ่ะนะฮะ
ครับผม
ยังคิดว่าถ้าเผื่อมหาวิทยาลัยมีความพร้อมเนี่ยก็สามารถที่จะ หารายได้ ในด้านต่างๆเข้ามาช่วยจุนเจือทำให้
อืม
การกิจการต่างๆของมหาวิทยาลัยเนี่ยดีขึ้น
เมื่อออกนอกระบบแล้วจะมีกฎระเบียบที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสามารถตั้งขึ้นมาเอง และอาจารย์ก็จะถูกตรวจสอบมากขึ้นกว่าเดิม
คืออันนี้มันคือระบบที่จะเกี่ยวกับเรื่องของอาจารย์ระบบ
ครับผม
มันมันเป็นเรื่องพวกนั้นอะที่ที่มันเปลี่ยน
ใช่ไหมอาจารย์บอกว่าการออกนอกระบบไม่เกี่ยวกับนิสิตเลย
มันจะเกี่ยวไหมเอ่อฉันคิดว่าเกี่ยวในแง่ดีนะ
อือฮึ
ก็คือเอ่อในเวลาที่ออกนอกระบบแล้วเนี่ย มหาวิทยาลัยก็ปล่อยปล่อยไม่ได้อะค่ะคือก็ต้องในเมื่อเรายืนอยู่บนขาของตัวเองแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัยก็กำกับดูแลการทำงานของอาจารย์
อือฮึ
มากขึ้น
รองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
แนะนำให้มีการให้ข้อมูลแก่นิสิตนักศึกษา หากมหาวิทยาลัยใดจะออกนอกระบบ เพราะบางแห่งอาจจะเหมาะกับการออกนอกระบบ แต่บางแห่งไม่เหมาะ ทุกอย่างต้องดูตามบริบทของแต่ละมหาวิทยาลัย สุพนัท ลิมิสิทธิสกุลถ่ายภาพ อานนท์สุทธิธรรมา ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงานครับ